สวัสดีค่ะ สรุปจากไลฟ์นะคะ เมื่อเช้าก็จะเป็นว่านธรณีเย็นกระถางนั้น สามร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้คุณลูกค้าที่สั่งเอาไว้ ครูมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือตัวนี้อันนี้ก็คือว่านรวยไม่เลิกนะคะ ที่ครูบอกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สวยงามประมาณนี้เลย รวยเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีว่านมหาโชค มหาโชคเป็นไซส์นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ มหาโชคตัวนี้จะอยู่ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะกำลังแตกหน่อออกมา คุณที่รับไปนะคะ ตัวนี้ก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือมหาโชค และก็จะมีมหาลาภ อันนี้นะคะ ที่สั่งมา นี่แหละ ตัวนี้แหละ ดอกเขา ดอกมหาลาภ มีสีส้มนะคะกำลัง แตกหน่อเยอะมากๆ ตัวนี้ครูก็จำหน่ายให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีมหาลาภ หนึ่งร้อยห้าสิบ และก็จะมีตัวนี้ เศรษฐีรวยไม่เลิก สองกระถาง มีความเชื่อที่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นว่านมงคลที่ให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าร้านค้านะคะ เพราะว่าชื่อของเขาความเป็นมงคลตัวนี้ชื่อดีมากๆ เขาไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ชื่อเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ เวลาเขาออกดอก ดอกของเขาก็จะมีสีขาวนะคะ ดอกของรวยไม่เลิกมีสีขาว นี่คือลักษณะดอกของเขานะคะ แต่ถ้าหากดอกตรงนี้เขาโรยเราก็ตัดก้านออกไปได้ ก็ถ้าดอกโรยตัดก้านออกไปเลยนะคะ ส่วนมหาโชค มหาโชคตัวนี้ ถ้ามหาโชคดอกเขาจะมีสีขาว มหาลาภดอกสีส้ม ก็สวยสมบูรณ์นะคะ ท่านที่รับไปตามนี้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ท่านที่จะสั่งเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะคะ ก็จะหาให้ประมาณนี้ความสวยงาม ทั้งรวยไม่เลิก แล้วก็มหาโชค มหาโชค สามร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนมหาลาภ มหาลาภตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ในแต่ละท่านค่าส่งจะไม่เหมือนกัน เพราะบางท่านสั่งเยอะ ก็จะค่าส่ง แปดสิบ บวก ยี่สิบ นะคะ ต้นแรก แปดสิบ ต้นถัดไปก็จะ ยี่สิบ บาท อ่า อันนี้นะคะเป็นว่านดี ของไทย อีกหนึ่งกระถางก็จะเป็นธรณีเย็นตามไลฟ์นะคะธรณีเย็นก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท อ่านะคะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ใครจะรับเพิ่มเติม ลงเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวครูดูให้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อน ตามนี้นะคะสวัสดีค่ะ